ครับก็สวัสดีทุกท่านนะผมก็ถือว่าเป็นช่วงที่2ของวันนี้นะครับผมก็ทุกวันนะครับผมเราจะเจอกับ ทีมงานฝ่ายเกษตรอินทรีย์นะครับผมของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมาให้ความรู้ต่างๆมาให้ข้อมูลต่างๆกับทุกท่านเนี่ย2ช่วงด้วยกันนะครับผมช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของการปลูกดีกินดีนะครับผมก็จะเป็นการนำสมุนไพรที่เรานำมาแจกทุกท่านภายในงานเนี่ยมาให้ความรู้ว่ามีสรรพคุณอย่างไรนะครับผมเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างเราก็จะปลูกอย่างไรให้สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผมแล้วก็ช่วงที่2นะครับผมจะเป็นช่วงของเกษตรอินทรีย์ดีอย่างไรนะครับผมก็จะเป็น นำความรู้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์สมุนไพรต่างๆที่อภัยภูเบศรของเราเนี่ยผลิตด้วยมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เนี่ยมาให้ความรู้กับทุกท่านแล้วก็นำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดนะครับผมสำหรับทุกท่านที่มารับฟังหรือว่า เข้ามาฟังไลฟ์สดด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเรื่องของ มะขามป้อมขมิ้นชันนะครับผมว่า ผลิตจากป่าอย่างไรให้ยั่งยืนนะครับผมถามว่าทำไมต้องผลิตจากป่าอย่างไรให้ยั่งยืนนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม มะขามป้อมเนี่ยที่อภัยภูเบศรของเราใช้เนี่ยทุกท่านคิดว่าเรานำมาจากที่ไหนครับ ผลมะขามป้อมที่อภัยภูเบศรนำมาผลิตยาแก้ไอมะขามป้อมให้ทุกท่านได้ใช้ในการแก้ไอกันทุกท่านคิดว่าเรานำผลผลิตมาจากที่ไหนครับ อินเดียมีที่ไหนอีกครับ อินเดีย ต้องบอกว่าอภัยภูเบศรของเรานะครับผมเราใช้ผลมะขามป้อมนะครับผม ที่อยู่ในพื้นที่ป่านะครับผมมา แปรรูปเป็นวัตถุดิบชิ้นแห้งแล้วก็นำกลับมาทำยาถือได้ว่าอภัยภูเบศรเป็น อีกสถานที่หนึ่งที่ส่งเสริมการผลิตวัตถุดิบสมุนไพรในประเทศเพื่อสร้างมูลค่าให้กับคนในพื้นที่หรือคนในท้องถิ่นและก็ชุมชนนะครับผมตัวมะขามป้อมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ สร้าง มูลค่าให้กับคนในพื้นที่โดยการเก็บผลมะขามป้อมจากป่าที่เป็นป่าอนุรักษ์เนี่ยนำออกมาจำหน่ายเพื่อเป็นการสร้างรายได้แต่นอกจากการสร้างรายได้แล้วเนี่ยเขายังได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการที่เขา อยู่กับมะขามป้อมเดี๋ยวเรามาคุยกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของขมิ้นชันนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยเรามีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูกขมิ้นชันเนี่ย ในพื้นที่ของป่าตะวันตกหรือว่าทำงานร่วมกับมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการดูแลคนที่อยู่ในป่าจะอยู่อย่างไรด้วยอาชีพเกษตรและไม่บุกรุกเท่าถางพื้นที่หรือลุกล้ำพื้นที่ทำมาหากินเดิมของตัวเองไปบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่ม ตัวขมิ้นชันเองก็เป็นอีกสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ปกป้องพื้นที่ป่าไว้และ ทำให้คนในพื้นที่สามารถอยู่กับป่าและมีอาชีพแล้วก็มีรายได้จากการที่เขาปลูกขมิ้นชันมาเพื่อที่จะ ดำรงชีวิตตัวเองวิถีชีวิตตัวเองเนี่ยให้ยังอยู่คงเดิมได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสองสมุนไพรหลักที่ สร้างคุณค่าให้กับคนที่อยู่ห่างไกลจากพวกเราหรือคนที่อาจจะได้รับโอกาสน้อยหรือคนที่มี ทรัพย์ในดินอยู่แล้วแต่จะทำอย่างไรให้สามารถทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาเองได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเนี่ยพยายามพัฒนาแล้วก็ผลักดันว่าสมุนไพรอาไพเวทของเราทุกตัวจะต้องมาจากตัววัตถุดิบที่ผลิตในประเทศเท่านั้นนะครับผมเพื่อส่งเสริมคุณค่าให้กับคนในประเทศและนำภูมิปัญญาของไทยเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับผมทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า อะไรคือขมิ้นชันมะขามป้อมเนาะก่อนที่จะไปดูตรงนั้นนะครับผม ผมอยากจะถามว่าเราเห็นอะไรจากรูปนี้ สิ่งที่ทุกท่านเห็นจากรูปนี้เราเห็นอะไรครับ ป่าอันสมบูรณ์ มีอะไรอีกครับจากในรูปที่เราเห็นตอนนี้นะครับผมเราเห็นอะไรบ้าง มีคนอยู่ในรูปนี้เนาะเป็นคนที่ยืนหันหลังให้กับเราอยู่แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนเข้าไปในป่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวขอวิดีโอด้วยนะครับ ขอแผ่นกล้องขึ้นจอเลยครับ แผ่นกล้องขึ้นจอเลยครับ ดังไหม ดังไหม
ยุรเวทที่มีมานานนับ 4,000 ปี มีสรรพคุณในการฟื้นฟูร่างกาย ช่วยสร้างสมดุลของพลังงานและระบบภายใน ในทางการแพทย์แผนไทย
นะครับผมก็ ในส่วนของตัวมะขามป้อมนะครับผมที่เรา
รสที่เด่นของมะขามป้อมคือรสขมฝาดเปรี้ยว
นำมาใช้ในการทำยาเนี่ย
ซึ่งจะช่วยบำรุงเสียงให้ไพเราะแก้กระหายน้ำแก้เสมหะ
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นการนำผลผลิตจากป่า
แก้ไอ
นะครับผมที่
เป็นที่มาของการพัฒนายาน้ำแก้ไอมะขามป้อมอภัยภูเบศร
เป็นป่าจริงๆป่าในไทยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น ป่าที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม
ซึ่งเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการนะครับผมที่เราจะผลิตมะขามป้อมเนี่ยเรา
ที่มีแนวคิดว่าทำไม
มีห้องแลบในการตรวจสอบให้ได้มาตรฐานในเรื่องของการเป็นตัวยาเอยในเรื่องของ
ห้องแลบตรวจสอบแม้กระทั่งขมิ้นชัน งั้นในเรื่องของการไอเนี่ย
โลหะหนักที่จะต้องไม่ปนเปื้อนในตัว
ก็รู้สึก เพราะว่าเวลาที่เราเดินป่า
ยาที่เรานำไปบริโภครวมไปถึงจะมีขั้นตอนต่างๆในการตรวจสอบเนาะก็เริ่มต้นจากภูมิปัญญาที่เราเก็บมานั่นเองนะครับผม
ปัจจุบันการศึกษาวิจัยสมัยใหม่พบว่ามะขามป้อมช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ
ป้อมแต่ละพันธุ์แต่ละที่เนี่ย
ยังไม่ดังเลยครับอันเนี้ยยังไม่ได้แต่เมื่อกี้มันดังนะ
เป็นเวลาหลายปีแล้ว ที่พี่ประยงตันเล เครือข่ายวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์ มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้เดินทางขึ้นลงบนดอยหลวงแห่งนี้ เพื่อมารับซื้อมะขามป้อมจากชาวบ้านที่นี่
ไปเจอแม่ค้านั่งขายมะขามป้อมอยู่ในกาดเมืองใหม่ สอบถามเขาว่าเอามาจากไหน ก็รับจากชาวบ้านอำเภอเวียงป่าเป้ามาขาย หลังจากนั้นผมก็ได้มาหากับพ่อหลวงทองวาดหลังจากนั้นผมมารับซื้อมะขามป้อมต้องทำไงว่าจะได้มะขามป้อมซื้อมะขามป้อมทำไง รับซื้อจริงหรือเปล่า รับซื้อจริงผมก็รับซื้อจริง
ลุงกัมปนาทและชาวบ้านกลุ่มกัมปนาทและชาวบ้านได้ออกเก็บเกี่ยวมะขามป้อมจากป่าธรรมชาติ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มะขามป้อมสุกแก่เต็มที่ พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว เพราะผลมะขามป้อมที่แก่พอดี จะมีคุณสมบัติทางยาสูงสุดตามมาตรฐานที่กำหนด
อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผมที่หมู่บ้านปางมะขามป้อมนะครับผมก็จะเป็นหมู่บ้านที่ เรารู้เลยว่าสิ่งที่เราจะได้จากเขาก็คือมะขามป้อมนะครับผมเป็นหมู่บ้านที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้านะครับผมก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขานะครับผมก็ จากที่เราไปสำรวจเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยมีมะขามป้อมขึ้นเยอะ ก็เลยไปส่งเสริมให้เขาเนี่ยเก็บมะขามป้อม จากในป่าเนี่ยออกมาจำหน่าย แต่จะทำอย่างไร ไม่ให้ชาวบ้านโดนจับ เพราะการเอาของป่าออกมาขายเนี่ยถือว่าเป็นการ ลักลอบ เอาของออกมาขายใช่ไหมครับ เราก็เลยได้มีการทำความร่วมมือกับอุทยานนะครับผมว่าเราจะส่งเสริมอาชีพในเรื่องของการนำมะขามป้อมมาจากป่าเนี่ยออกมาจำหน่ายเพื่อสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนตรงนั้น แต่กระบวนการที่จะ ทำให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยเราได้ใช้ระบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เข้าไปจับก็คือเราใช้มาตรฐาน IFOAM นะครับผมไปรับรองกระบวนการเก็บเกี่ยว โดยใช้วิธีการเก็บเกี่ยวแบบการเก็บเกี่ยวของป่านะครับผมโดย IFOAM เนี่ยจะมีการ ปลูกเขาเรียกว่า ด้านเกษตรอินทรีย์เนี่ยสองอันด้วยกันก็คือการเก็บเกี่ยวของป่ากับการปลูก 4จะต้องมีการปลูกป่าเพิ่มเติมนะครับผมสิ่งที่เราไปส่งเสริมแล้วก็กระบวนการเนี่ยเราใช้กระบวนการแบบการมีส่วนร่วมของชุมชนก็คือชุมชนเนี่ย จะมีโควต้าแล้วเขาก็จะออก ทีมของเขาเนี่ยเข้าไปเก็บของป่าด้วยกระบวนการที่จะทำอย่างไรจะต้องอนุรักษ์พื้นที่ป่าไว้เพราะมะขามป้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูก1ปีแล้วสามารถที่จะได้ผลผลิตได้เลยนะครับผมจะต้องใช้เวลาเนี่ยมากกว่า5ปีนะครับผมยิ่งอยู่ในป่าเนี่ยจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นเลยเพราะว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการ ฟักตัวเองเนี่ยฟื้นฟูตัวเองจากป่าเนี่ยให้เติบโตแล้วก็ให้สามารถผลผลิตได้นะครับผมแล้วก็กระบวนการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจะต้องเป็นการเก็บเกี่ยวที่ได้มาตรฐานไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปโค่นต้นจะไปฟันต้นให้ได้ลูกมาเก็บโดยใช้ถุงหรือใช้อุปกรณ์ที่ไม่สะอาดเนี่ยก็ไม่ได้จะต้องมีพลาสติกรองที่พื้นเหมือนที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่เห็นนะครับผมมีการใส่ถุงมือนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะต้อง ทำอย่างไรให้มันสะอาดหรือมีการปนเปื้อนให้น้อยที่สุดโอเคการลงไปในป่าอาจจะต้องมีการ โดนสัมผัสดินหรืออะไรบ้างเนี่ยแต่ว่ากระบวนการเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้สะอาดที่สุดและในระหว่างกระบวนการเนี่ยจะทำยังไงให้เรารู้ว่าของที่มาเนี่ยมาวันไหนเพราะถ้าสมมติเกิดปัญหาเนี่ยเราสามารถย้อนกลับได้ด้วยตัวกระบวนการที่มีการจดบันทึกมีการติดฉลากต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพี่ประยงที่เป็นหัวหน้าเครือข่ายที่คอยประสานงานกับทางพื้นที่เพื่อที่จะนำผลผลิตมาใช้ในการแปรรูปเป็นชิ้นแห้งแล้วก็ส่งมาที่อภัยภูเบศรของเราเพื่อใช้ในการผลิตยานะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าเส้นทางของการเดินทางเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับผมจากการที่ออกจากป่าไปช่วงที่ไปเนี่ย จะเป็นช่วงที่ มีฝนตกแล้วก็เกิดหมอกลงในพื้นที่หนักนะครับผมวันนี้ หลังจากที่ได้ผลผลิตมาแล้วเนี่ยเราจะทำการแปรรูปที่ด้านล่างเขาเพราะว่าข้างบนเนี่ย ด้วยการขนแก๊สหรือการจัดการข้างบนอาจจะยากเราก็คือใช้ผลผลิตสดขนจากด้านบนลงมาแปรรูปด้านล่างนะครับผม
ฮัลโหลโหล
โดยกระบวนการในการแปรรูปเนี่ยเราก็จะใช้ในกระบวนการของขั้นตอนของโรงงานเนี่ยเข้าไปจับว่าขั้นตอนไหนกระบวนการไหนจะต้องมีมาตรฐานหรือวิธีการอย่างไรเพื่อให้เราจะได้มะขามป้อมชิ้นแห้งที่ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับผม
ครับ นะครับ อันนี้ที่เชียงราย
เชียงรายครับผม
ปางมะขามป้อมที่ทางอภัยภูเบศรไปทำงานตั้งแต่ต้นทางเลยแต่เดิมที่นี่นี่มันเขาปลูกเองไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่ครับอยู่ในป่า
เป็นป่า
ใช่ครับ
อ๋อป่ามะขามป้อม
ใช่ครับผม
เยอะไหมครับ กี่ต้นเนี่ย
พื้นที่ 2,000 ไร่
โอ้โห
คือตอนนี้ ชุมชนขอรับรองพื้นที่ไว้แค่ 2,000 ไร่ในการที่เราจะขอเก็บเกี่ยวนะครับผมคือ มะขามป้อมมีมากกว่านั้นแต่ว่าในพื้นที่ 2,000 ไร่เนี่ยเราคิดว่าเพียงพอและเราก็เป็นการ ดูแลพื้นที่ตรงนั้นด้วยว่าภายใน 2,000 ไร่เนี่ยเขาจะต้องมีการปลูกป่าทดแทนนะครับผมปลูกป่าทดแทนตอนนี้เราก็เน้นเรื่องของการปลูกมะขามป้อมเพื่อที่จะ
มะขามป้อมเพิ่ม
ให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับผมใช่
แปลว่าเป็นพันธุ์ท้องถิ่น
เป็นพันธุ์ท้องถิ่นครับผม
แล้วมันดียังไงอะครับทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์พันธุ์ท้องถิ่นพันธุ์ท้องถิ่นเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไซส์นี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้พันธุ์อะไรฮะ อินเดียว้าวแฟนคลับเรารู้ลึกเยี่ยม พันธุ์อินเดียแล้วพันธุ์ของไทยเป็นแบบไหนครับ เล็ก
เล็ก
แล้วมันต่างยังไงครับ ที่หนึ่ง
พันธุ์ไทยมะขามป้อมที่อยู่ในประเทศไทยหรือพันธุ์ไทยที่มีแต่กำเนิดเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ให้สารสำคัญสูง รสชาติดีดีในที่นี่หมายว่าได้ความเข้มข้นถ้าสมมติว่าเรากินมะขามป้อมอันเนี้ยจะให้รสชาติแบบ จืดนิดนึงมีติดเปรี้ยวความฝาดหรือความเข้มข้นของรสชาติเนี่ยจะน้อยกว่า
แต่ถ้าเป็นพันธุ์ไทย
พันธุ์ไทยจะมีความเข้มข้นมากนะครับผมเหมาะต่อการมาทำยาแล้วก็ให้ปริมาณสารสำคัญที่เราต้องการเนี่ยสูงกว่า
ใช่ แล้วทำไมเราต้อง
นะครับ
ไปเห็นเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่ของทางอภัยภูเบศร
ครับผม
ไปทำงานตั้งแต่ต้นทางด้วยครับ
ถูกต้องก็ เรียกได้ว่าเป็นการควบคุมกระบวนการนะครับผมเราเนี่ยมีการควบคุมกระบวนการตั้งแต่ การเก็บเกี่ยวดูแลในพื้นที่ว่าเขามีการจัดการอย่างไรเพื่อให้เป็นการอนุรักษ์ป่าด้วยแล้วก็ได้ผลผลิตอย่างไรเพื่อให้ได้มาตรฐานด้วยอย่างเช่นมาตรฐานที่เราต้องการก็คือจะต้องสะอาด
ก็คือ หนึ่งสะอาดปลอดภัย
ปลอดภัย แล้วก็ได้มาตรฐาน
ลูกร่วงตกพื้นปุ๊
ไม่เอาเพราะว่ามีโอกาสที่จะปนเปื้อนเชื้อ
เอาไหม ไม่เอานะฮะ
เพราะว่ากว่าที่เราจะเก็บรวบรวมผลผลิต
แล้วเราทำไงฮะลูกเวลาเก็บเพราะว่ามันอยู่บนสูงเหมือนกันนะเราทำไง
ลงนำไปแปรรูปเนี่ย เหมือนที่พี่ๆเห็นนะครับผมเราจะมีการปูพื้นด้วย ผ้ายาง
พยาง
เพื่อหนึ่งป้องกันปนเปื้อนสองที่สำคัญกว่านั้นก็คือถ้าสมมุติเราไม่ปูเนี่ยเวลาที่ผลผลิตร่วงลงมากระทบพื้นโดยตรงเนี่ยจะทำให้ผลผลิตแตกเสียหาย
โอ้ ช้ำแตก
ช้ำเน่าได้ง่าย
อาจจะเน่า
นะครับ
สองเมื่อมันตกมาแล้วเราส่งให้อภัยภูเบศรเลยไหม
ไม่ครับเขาต้องไปผ่านกระบวนการแปรรูปก่อน
ทำไงต่ออีกฮะ แปรรูปตั้งแต่ต้นทางเลยเหรอฮะ
แปรรูป เราจะการขนย้ายจากด้านบนลงมาแปรรูปด้านล่าง
ในชุมชนของเขา
ใช่ครับผม
ทำอะไรฮะ
ก็จะต้องทำผ่านกระบวนการคือล้างนะครับผมเอาไป
ล้างลวก
ลวก แล้วก็เอาไปอบ
อบ
แล้วก็คัด
คัดอีก
แล้วก็บรรจุ
บรรจุ
แล้วก็ขนส่งมาที่อภัยภูเบศรของเรา
โอ้โห
คือกระบวน
ต้นทางเราต้องทำเป็นชิ้นแห้ง
ใช่ครับผม
แล้วก็ต้องรีบทำเพื่อทำให้รักษาสารที่มัน
ที่เราต้องการ
เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ต้องการโอ้โห
ใช่ครับผมก็จะต้องกระบวนการ
ทำไมเราต้องทำขนาดนี้ด้วยครับ
คือต้องบอกว่าอภัยภูเบศรเองยังยืนยันและยืนหยัดว่าเราจะใช้วัตถุดิบสมุนไพร ที่ผลิตได้ในประเทศไทยเพื่อสร้างมูลค่าให้กับคนในประเทศแล้วก็เราจะต้องส่งต่อภูมิปัญญาที่ มีอยู่แล้วเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อคนในสังคมได้ให้ได้มากที่สุดครับผม
โอ้โห นี่สร้างมาตรฐานตั้งแต่ต้นทางเลย
ใช่ครับ
โอเคแล้วอีกตัวหนึ่งครับยังไม่ได้เล่าเลย
ทีนี้ตัว ขมิ้นชันเหมือนที่บอกไปว่าเป็นขมิ้นชันที่ปลูกในป่าตะวันตกนะครับผมที่เราทำงานร่วมกับมูลนิธิสืบนะครับผมก็ไปดูแล
โอ้ผืนป่าตะวันตก
พี่น้องชนเผ่าที่อยู่ภายในป่าด้วยการที่จะทำยังไงที่เราจะอนุรักษ์ผืนป่าไว้ได้นะครับผมเพราะว่าจะต้องเรียนตามตรงว่าบางครั้งเนี่ย
มรดกโลก อืม
เวลามีคนเข้าไปอยู่ในป่าเราก็มักจะได้ยินข่าวว่ามีการบุกรุกป่าเท่าถางป่าหรือมีการใช้พื้นที่อนุรักษ์แบบผิดวิธีเนาะการที่เราลงไปอยู่ในชุม
อืม โอ้
เอาขมิ้นชันไปปลูกในชุมชนเนี่ยคือการรักษาพื้นที่ทำกินของเขาในพื้นที่ที่เขามีอยู่แล้วเดิม
อ่า
ไม่ขยายพื้นที่ออกไป
อ่า
สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้วก็เขาจะยังสามารถดำรงชีวิตตนอยู่ในพื้นที่เดิมได้และยังอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมของเขาได้
โอ้ อันนี้ก็เหมือนกับมะขามป้อมไหมครับขุดขึ้นมาแล้วส่งชิ้นสดมาที่อภัยภูเบศรเลยไหม
นะครับผม ไม่ครับอันนี้
ไปทำยังไงอีกครับ
กระบวนการคือหลังจากที่เขาปลูกนะครับผมก็จะมีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวคือ
ปลูกเสร็จ
เราจะต้องปลูกไม่น้อยกว่า10 ถึง 10ประมาณ9 ถึง 10 เดือนเนาะถึงจะสามารถขุดขึ้นมาได้ก็คือ
9 ถึง 10 เดือนขุดในช่วงหน้าฝนหรือหน้าแล้งฮะ
ใช่ ฉุดในช่วงหน้าแล้งที่ใบเขาเหี่ยวแล้ว
หน้าแล้งใบทิ้งลงสารสำคัญอยู่เยอะ
จะสูง
โอ
ใช่ครับผ้มทีนี้เสร็จปุ๊บพอหลังจากที่ขุดมาแล้วเนี่ยก็ต้องผ่านกระบวนการล้างเนาะแต่ว่าต้องบอกว่า
ล้างตั้งแต่ต้นทาง
ในพื้นที่ป่าตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถสร้างอุปกรณ์คงทนถาวรได้
อ่าทำไงอ่ะ
แม้แต่บ้านเนี่ยก็จะต้องเป็นบ้านไม้ที่ได้จากวัสดุที่อยู่ในพื้นที่นะครับผมกระบวนการเนี่ยไม่ได้มีโรงเรือนตากเหมือนอย่างที่เราเห็นเนาะเขาก็ใช้วิธีการก็คือหนึ่งใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในพื้นที่อย่างเช่น
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
มาทำแค่
ทำแค่แล้วก็ซื้อพลาสติก
อ่า
ฝาไปใช้หรือว่าแล้วก็ด้านบนมีผ้าใส พลาสติกใสคลุมด้านบนเพื่อป้องกันฝุ่นละอองต่างๆคือเราจำลองมาตรฐานของ
คุม อ่า
GMP เนี่ยไปใช้ในพื้นที่เพื่อที่จะทำอย่างไรให้ตัววัตถุดิบเนี่ยได้มาตรฐานที่สุดปลอดภัยที่สุดแต่ด้วยสถานที่เนี่ยมันไม่เหมาะเราก็ต้องมีการปรับประยุกต์เพื่อทำให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถที่จะ
อืม ปรับ
ทำงานได้และ
แต่ก็ยังคงมาตรฐาน GMP ไปด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
นะครับในมาตรฐานที่ชุมชนทำได้ในมาตรฐานเดียวกับเรา
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับโอ
ทีนี้
้
พอได้ตัวขมิ้นชันมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการเดินทางเนี่ยผมเดินทางประมาณสัก40 กิโลเนี่ยเดินทางใช้เวลาประมาณ7 ชั่วโมงกว่าจะเข้าไปถึงชุมชนด้านในเนาะ
ใช่ อยู่ในป่าครับก็คือให้ชาวบ้านชุมชนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยดูแลป่าด้วยและก็มีอาชีพ
อยู่ในป่า ใช่ ใช่ครับ
ที่เขาจะไม่ไปบุกรุกป่าด้วยการส่งเสริมเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ทำเป็นมาตรฐานในระดับ
ใช่ครับ
GMP ในชุมชนด้วยโอ้โห
ใช่ครับ และสิ่งหนึ่งที่ได้มากกว่านั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเยาวชนในชุมชนตรงนั้นเนี่ยเขา
อ่า
ออกไปศึกษาเล่าเรียนใน ข้างนอกเนาะแต่พอจบแล้วเนี่ยเขากลับไปอยู่ในชุมชนเพื่อที่จะทำอย่างไรให้บ้านเขาเนี่ยพัฒนาโดยการ พัฒนาในที่นี้ไม่ใช่เป็นการที่จะไปทำยังไงที่ไปก่อสร้างหรือทำอะไรให้มันค่อนข้าง
เขาก็ได้ความรู้เรื่องสมุนไพรไปเรียนรู้จากข้างนอกแล้วกลับมาดูแลสุขภาพคนในชุมชนของตัวเองได้ด้วย
ความรู้ กลับไป เข้ามา ถูกต้องแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในชุมชนเนี่ยมีการตั้งชุดตั้งทีมขึ้นมาโดยความร่วมมือของเยาวชนในชุมชนก็คือนำรายได้จากสมุนไพรบางส่วนที่เขาผลิตได้เนี่ยไปตั้งเป็นกองทุนเพื่อหนึ่งสนับสนุนเจ้าหน้าที่
โอ้โห
อุทยานเพื่อใช้ในการดูแลลาดตระเวนป่าตัวเขาเองก็มีการดูแลลาดตระเวนป่าเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่เขาด้วย
โอ้ ครับ นี่คือมาตรฐานต้นทางของ
ต้อง
งานอภัยภูเบศรแล้วออกมาสู่ผลิตภัณฑ์
ครับผม
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
นะครับอภัยลิเวล
ลิฟเวล อภัยลิฟเวลถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ เรียกได้ว่า
มีทั้งมะขามป้อม
มีดีต่อสุขภาพเลยก็คือมีตัวมะขามป้อมแล้วก็ขมิ้นชันตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ ลดพวกไขมันที่เกิดอาการพอกตับได้นะครับผมถือว่าตัวนี้เนี่ยดีมากนะครับผม
ไขมันพอกตับมีปัญหาตัวนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ทำให้คนในป่าเนี่ยมีชีวิตดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวอภัยลิเวลเนี่ยเราได้ส่งเสริมอาชีพของคนที่อยู่ในป่าได้ แต่นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราส่งเสริมอะไรได้มากกว่านั้นอีกนะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ไปสู่ชุมชนนะครับที่เราทำงานตั้งแต่ต้นทางนี่ฮะรูปแบบกระบวนการที่เขานี่ฮะผ้าใบรองเลย
เป็น
นะฮะแล้วก็เขย่า ฤดูการเก็บแค่ครั้งเดียว
ขอ
อะไรฮะ
เอาวิดีโอลงครับ
เอาวิดีโอตัวไหนฮะ
ล็อกกินเลยก็ได้ค่ะ สร้างอาชีพให้กับตัวเองอยู่เนาะแล้วก็รักษาป่าให้กับเรานะครับผมแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นจากการที่เขาได้คือคนในชุมชนเขาไม่รู้
อ่า
ทำมะขามป้อมออกมาเนี่ย แรกๆเนี่ยเขาแค่คิดแค่ว่าเขามีรายได้จากการขายมะขามป้อมเนาะแต่ณตอนนี้เนี่ยชุมชนรู้เลยว่าเขาไม่ใช่แค่คนที่มีรายได้จากการขายมะขามป้อมแต่เขากำลังจะทำยังไงเพื่อให้ป่ายังคงอยู่และเขากำลังจะทำ
ฮะ
ยาให้กับคนที่เจ็บป่วยเนี่ยได้นำมาใช้ประโยชน์
ใช่ครับเพราะฉะนั้นทำทั้งต้นทางเลยต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเลยนะครับ
ครับผม ทีนี้ผมที่บอกว่า
เอาละครับนี่มาตรฐาน
วัตถุดิบของเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเรามีการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในส่วนของ IFOAM นะครับผม อย่างรูปแรกซ้ายมือสุดหรือขวามือของท่านเนี่ย
มะขามป้อม
ก็เป็นกระบวนการเก็บเกี่ยวมะขามป้อมนะครับผมก็จะเหมือนที่เห็นในรูปว่า ในพื้นที่เนี่ยเราจะไม่ทำลาย
มี
พื้นที่ดั้งเดิมนะครับให้เป็นแต่ว่าจะมีการแค่ถากถางวัชพืชบริเวณโคนต้นเท่านั้นเพื่อที่เราจะปูตัวพลาสติกได้นะครับผมส่วนบริเวณรอบๆเนี่ยยังให้คงเดิมไว้นะครับผมไม่ทำลาย
อืม อ่า
แล้วก็
แล้วก็นี่ขมิ้น
ขมิ้นจะเห็นได้ว่าไม่ใช่เป็นการปลูกขมิ้นในพื้นที่แปลงใหญ่เราเห็นว่ามีการมีพืชอื่นแซมหรือมีไม้อื่นอยู่ในพื้นที่อย่างเช่นมีบุก
อ๋อมีบุก
มีไม้ใหญ่มีต้นไม้อยู่ในพื้นที่เพื่ออนุรักษ์พื้นที่ไปในตัวนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสมุนไพรในพื้นที่ป่ารวมไปถึงยังอนุรักษ์พื้นที่ป่าไว้นะครับผมโดยตอนนี้เนี่ยตัวหมู่บ้านเองเนี่ยมีการปลูกป่าทดแทนจากป่าเสื่อมโทรมหรือว่าป่าที่มีการบุกรุกเนี่ยในส่วนของมะขามป้อมเนี่ยไปมาก
อ่ามีไม้ใหญ่ อืม อืม แปลว่าต้นน่าจะโดน
น้ำเยอะเกินครับ
น้ำเยอะ ใบเลยดก
ตามธรรมชาติของเขา ตามธรรมชาติของเขาคือพอหน้าแล้งเนี่ยพอเข้าหน้าหนาวเนาะ